สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวร้านอาหารนะครับ ชื่อร้านอาหาร ริมธารรีสอร์ทนะครับ เราไปกันเลยดีกว่าครับไป มากับทีมงานนะครับวันนี้ ทีมงานของที่ร้าน เรานะครับ ไปครับเดินไป เนี่ยตัวเล็กมาด้วย ครับมากับแม่กับน้องนะครับ สถานที่กว้างดีนะฮะ ไปกันเลยวันนี้มากี่คน1 2 3 4 5 6 7 7 คนครับ บรรยากาศดีนะครับวันนี้ฝนพรำๆหน่อยๆ มี7 คนครับ โอเค
กี่ท่านคะ
7 ท่านครับ
ได้เลยค่ะตรงนี้ได้เลย น้ำเล่นได้ ทางลงอยู่ตรงนู้นนะคะ น้ำหลังฝ่ายนี่นะคะ
นะครับ เรามาลองดูเลือกอาหารกันเลยไปดูซิอาหารมีอะไรน่าทานวันนี้ นี่ครับ เจ้าของร้านเจ๊ติ๋วผักสดนะฮะ <laughs> อันนี้นะครับผู้ทำเพจนะ อะไรนะคนรักเขาเหรอ
เปลี่ยนแล้ว
อ๋อเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเป็นอะไรเขารักคนไม่ใช่
นครนายกวันเดย์ทริปเหมือนเดิม
<laughs> อ๋อนครนายกวันเดย์ทริปนะครับ นี่จะเป็นแขกรับเชิญในอนาคตที่เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับช้างกันนะครับ บรรยากาศดีครับที่นี่ โอเค วันนี้วันธรรมดาจะเงียบหน่อยแต่ก็พอมีคนอยู่นะครับ
ห่อหมก
ห่อหมกกันเลย
ทะเลมะพร้าวอ่อน
ไม่ต้องมองแม่หรอก ยากเนี่ย
เดี๋ยวสั่งเสร็จนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าวันนี้เราจะกินอะไรกันบ้างแล้วเราจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับว่าของที่นี่อร่อยแค่ไหนนะครับ
ต้องทางนี้ดิดอกไม้
นะครับอย่างแรกนะฮะก็คือห่อหมก มะพร้าวอ่อนนะครับ ห่อหมกมะพร้าวอ่อนนะครับอย่างแรกแล้วก็อย่างต่อไปคือต้มยำปลาคังนะครับ ต้มยำปลาคังปลาคังนี่มาจากอ่างทองนะครับ
เอาความนี่ล่ะ
มาไกลมาสดๆเลยนะครับมาเป็นตัวเป็นตัวประมาณ13โลเลยนะครับ แล้วก็อันนี้กุ้งอะไรนะ
ตำปลาร้ากุ้งสด
ตำปลาร้ากุ้งสดนะครับ โอ้ น่าทานมากเลย แล้วก็อันนี้
แกงคั่วหอยขม
แกงคั่วหอยขมนะครับ เป็น signature ของที่นี่นะครับอร่อยมาก โอเคนะครับเดี๋ยวรออย่างต่อไปนะตอนนี้ยังมาไม่ครบมาแค่4อย่างเอง แต่รู้สึกว่า <laughs> แนวร่วมแม่ขอกินก่อนแล้วครับหิว ลูกน้องนี่บอกเลยว่า กินข้าวมื้อเดียวนะครับเพื่อจะมามื้อนี้เป็นมื้อพิเศษเลยนะ ครับโอ้มาอีกแล้วนะ อันนี้ยำ ถั่วพูนะครับโอ้หน้าตาน่าทานมากครับ บอกเลยเด็ดนะครับวันนี้อร่อยมาก ที่บอกอร่อยนี้ก็คือเคยมาทานแล้วนะครับ <laughs> ยังเหลืออีกอย่างนะครับน่าจะเหลือปลานะ ครับ
น้ำมันขึ้น
นานๆพี่น้องจะมานั่งกินข้าวด้วยกันนะครับนี่น้องชายนะครับน้องชายแท้ๆ
น้องสาว
แต่เป็นสาวแล้วน้องชายแต่เป็นสาวแล้วไง
เอาไหม
นะครับ
เอาไปยกให้ทางนู้นเขากินมั้ย
ไม่เดี๋ยว
พอละ
โอเค
ตักให้เอา
พอละ
กำลังจะเริ่มมาแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมีสอดแทรกกันเรื่องบางเรื่องนะครับก็คือน้องทำเรื่องเกี่ยวกับช้างป่า
สัตว์ป่าค่ะ
นะครับ
ตักอะไรให้
กับเกี่ยวกับเรื่องช้างนะครับ
แม่ตักเลย
ไม่ตักไม่ถึง่ไม่ถนัด
ที ลงมาจากเขาใหญ่นะครับ มาอยู่แถวนี้แล้วก็
อีกนิดนึง
สัตว์ป่าบนเขาใหญ่
ข้างบน บางทีไปเห็นเขาข้างบนแต่กลับมาเห็นเขาข้างล่างที่นี่นะครับ ในช่วงหน้าแล้งจะเยอะหน่อยใช่ไหม หน้าแล้งจะลงมากิน
ช่วงหน้าหนาวจะอยู่ด้านบนช่วงหน้าแล้งหน้าฝนจะอยู่ด้านล่าง จะลงมา
หน้าฝนมันน่าจะมีอาหาร
ช่วงนี้จะลงมาบ้านเรา
หน้าฝนมันน่าจะมีอาหารเยอะนะข้างบน
ช่วงนี้ลงมาดูแลลูกเพราะว่าเขามีลูกน้อย
อ๋อ อยู่ที่ตกท่อนะ
<laughs> ช่วงนี้ถ้ามานครนายกได้เจอช้างค่ะ แต่บางจุด
เดี๋ยวทริปต่อไปนะครับเราก็อาจจะไปพากันไปดูน้ำตก
เอ็มเอาถึง
บนสันเขื่อนนะครับบนเขื่อน
เปล่า
ขุนด่านปราการชลนะครับ
ให้เมียตักให้เนี่ย
หลังบ้านเรานะฮะ <laughs> อย่างก่อนหน้านี้เคย เปิดตัวใน TikTok นะครับว่าเรา เคยนำเสนอเกี่ยวกับ สัตว์ป่าในนครนายกนะครับที่มันลงมาจากเขาใหญ่นะ เอามาใช่ อย่างแรกเลยต้มยำปลาคังเขาบอกว่าปลาคังเขาแจ๋วมากนะครับ มาจากอ่างทองโดยตรง ตัวละ10 กว่าโล
ห่อหมกทะเลกุ้งสดเอ้ย ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน
เท้าก่อน
ตักให้เอ็ม เอาถ้วยมาตักให้เอ็มต้มยำต้มยำ
ไม่ถามไม่ฟ้าแบบว่าโหไม่เท้ามันเข้าไปครบทุกตัวหรือเปล่า
ผมไม่รับสายโทรไปแล้ว
เรียกต้มยำแล้ว
จะว่าไงตอนนี้ก็ออกรอบเลย
นะครับเนื้อปลาคังสดๆดุกๆเลยนะครับดุกๆเลยฮะ
เสือคุกก็ได้เมื่อกี้เขาเห็นกัน
กล้องโฟกัสไหมเอ่ย
เหลือปลาเนาะ
พาลูกมา
นะครับ อย่างสุดท้ายคือปลาสมุนไพรนะครับ
พามา
โหน่าอร่อยมาก ปลาตัวใหญ่ๆเลยนะครับที่นี่ไม่กักเรื่องวัตถุดิบนะครับวัตถุดิบใช้แต่สิ่งดีๆนะครับ
งอนหรือเปล่า
อะไรมาก็หมดนะครับตอนนี้ทุกคนเหมือนกำลังจะหิวฮะ โอเค ก็เบื้องต้นนะครับกินกันแค่นี้ก่อนแล้วยังไงถ้าไม่อิ่มยังไงเดี๋ยวเราอาจจะสั่งเมนูอื่นมาเพิ่มเติมกันนะครับ หลังจากเราทานอาหารกันเรียบร้อยแล้วเราก็มานั่งพักผ่อนกันชิวๆนะครับ นี่บรรยากาศ ก็วันนี้สรุปโดยรวมอาหารก็ เผลอสั่งแต่ของเผ็ดๆไปนะครับวันนี้ก็เลย จะแบบ ซีดซัดกันนิดนึงนะครับกับข้าวมีแต่รสชาติที่แบบ แซ่บๆนะครับ สำหรับคนที่ชอบอาหารทานอาหารรสแซ่บนะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับที่นี่นะ มีหลายอย่างนะครับ เอาไว้ให้เพื่อนๆนะครับเข้ามา ลองกันที่นี่ครับราคาไม่สูงนะครับทานได้นะ ไม่สูงมากนะครับ แล้วก็รสชาติอยู่ระดับกลางๆนะฮะ กินได้นะครับ ยังไงก็ เดี๋ยวเราก็ ไปลองกันที่อื่นนะครับ ในจังหวัดนครนายกนะครับยังจะมีร้านอาหารที่ อร่อยอร่อยอีกเยอะบรรยากาศดีๆอีกเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปลองในหลายที่เลยนะครับ ในตอนนี้ใน EP นี้นี่ก็ผมก็จะ เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวในคลิปหน้านะครับใน EP หน้า เราจะพาไปที่ร้านไหน เดี๋ยวรอติดตามก่อนนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Premiumbeat.com. Premiumbeat.